ก็ไม่คิดว่า ตัวเองจะคือมาถึงจุดนี้ได้ ก็มีความเชื่อและศรัทธาขององค์ปู่พญานาคศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมา ตั้งแต่เรามาอยู่ตรงเนี้ย ท่านให้เราและครอบครัวเรา อยู่ดีแล้วก็ มีความสุข ท่านให้โชคให้ลาภ ร้านอาหารของเราก็ มีชื่อเสียงขึ้นมา โดยที่เราอะ ไม่คิดว่ามันจะ เป็นแบบนี้ และตั้งแต่สร้างท่านขึ้นมา ท่านก็ให้โชคลาภเรามาตลอด
เห็นว่าในร้านถูกหวยกันหลายงวด
ใช่ โดยเฉพาะเด็ก เขาก็มีความศรัทธาเนาะ เขาถูกมาหลายงวดมาก แล้วงวดที่ผ่านมา ท่านก็ให้3ตัวตรงเลย ก็เรามีความรู้สึกว่า ท่าน ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แล้ว สมกับที่เราได้ศรัทธาท่าน ดูแลท่านมาตลอด แล้วก็จะถึงปีแล้วเนี่ย วันที่19 มิถุนายนเนี่ย เราจะทำพิธีบวงสรวงทุกปี เราจะขอขมาพระแม่คงคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่ตรงนี้ เพราะท่านให้เราจริงๆ ท่านให้ชีวิต พวกเราดีขึ้นจริงๆ คืนนี้ก็จะขอโชคลาภจากท่าน ก็แล้วแต่ท่านจะ โปรดเมตตา ให้กับพวกลูกและ ลูกๆหลานๆ
หนูถูกมา4 งวดเลยเหรอ
ค่ะ
เรื่องจริงไหม
เรื่องจริงค่ะนี่เป็นความจริง100% เลยค่ะหนูถูกติดกันหนูก็ตกใจเหมือนกันแรกๆก็คือเล็กน้อยค่ะแล้วก็เริ่มเหมือนแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
ค่ะ
อืม
สามใบรางวัลที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถูกมา <laughs> จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะไม่ได้แบบโกหกหรืออะไรขึ้นมา
โอ้โชคดี ชีวิตเปลี่ยนไหม
ก็เปลี่ยนค่ะจากเป็นหนี้หรืออะไรหนูก็ปลดหนี้ไปแบบอะไรอย่างเงี้ยจนหมดแล้วตอนนี้ก็รู้สึกคล่องตัวขึ้น
สบาย
สบายใจขึ้นเมื่อก่อนก็รู้สึกแบบนอนไม่ค่อยหลับเป็นทุกข์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นกังวลแต่ตอนนี้รู้สึกโล่งแล้วก็สบายใจขึ้นจะพาไปดู
อืม อืม
ค่ะเรามีความเชื่ออยู่แล้ว แล้วยิ่งเรา บูชาหรือว่าเราได้โชคลาภจาก พ่อปู่แม่ย่าเราก็ยิ่งมีความเชื่อมากขึ้น
อืมแล้วงวดนี้อ่ะ
ค่ะวันนี้ก็เห็นว่าเดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจะมาบวงสรวงอะค่ะ
อืม
ต้องคอยดูอีกทีเนาะว่าจะได้เลขอะไร
ถ่ายเข้าไป
ให้สองตัว ได้เลย
ครับพอดีมาจากตราดมางานเขาก็เลยแวะมาทานอาหารพอดีก็ได้ข่าวฟังจากที่คุยกันว่ามีคน ถูกกันเยอะก็ศรัทธากันที่นี่มาเดินผ่านก็ขนลุกอ่ะ <laughs> ก็เลย มาจุดธูปขอพรจากท่าน ผมก็นับถือท่านอ่ะ ก็เลยขอโชคขอลาภจากท่านครับ มีเลขหนึ่งขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัว ก็จะรอดูอีกสักสองตัว <laughs> รอแล้วรวย
เห็นหนึ่งละหนึ่งหรือเจ็ดอ่ะ
ฮะ
1 1
หนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนะเลข3ค่ะ 1 3เดี๋ยว
น่าจะหก
จาง
น่า
เดี๋ยวรอให้ชัดกว่านี้ก่อน เป็น8เหรอ
เลข6ครับ
อันนี้ของตัวไม่ต้องโลภมาก
อืม